เตือนกินสมุนไพรถั่งเช่าบ่อยๆ ต้องรู้คืออะไรไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมติดตามพี่มดตังถั่งซานนะคะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพแล้วก็กินถั่งเช่าบ่อยๆนะคะ รู้ไหมว่าจะส่งผลอะไรต่อร่างกายบ้างคลิปนี้นะคะ มีเรื่องดีๆของสมุนไพรถั่งเช่ามาฝากลองฟังดูค่ะ นี่คือประโยชน์และสรรพคุณของถั่งเช่าค่ะ หากใครมีปัญหาสุขภาพภาวะเสื่อมต่างๆในร่างกายนะคะ อย่างเช่นเบาหวานความดันไขมันกระดูกทับเส้น ปวดไมเกรนภูมิแพ้หอบหืดเกาต์รูมาตอยด์นอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีสาเหตุ อาการเสื่อมต่างๆในร่างกายนะคะ คืนความสมดุลให้กับร่างกายของเราด้วยวิถีธรรมชาติ ให้ตังถั่งซานช่วยดูแลได้ค่ะ 1. ช่วยให้การไหลเวียนนะคะของเลือดในร่างกายได้คล่องขึ้น 2 นะคะ ช่วยเพิ่มปริมาณการไหลเวียนของเลือดนะคะ เข้าสู่ปอดและหัวใจได้ดีขึ้น 3 นะคะ ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย 4 นะคะ ช่วยกระตุ้นขบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกายนะคะ ให้เราได้รับพลังงานจากอาหารเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ 5. ช่วยสร้างเสริมสมรรถภาพทางเพศ 6 นะคะ ช่วยลดอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียจากการทำงานหนัก และก็พักผ่อนไม่เพียงพอ 7 นะคะ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานลดอาการภูมิแพ้ 8 นะคะ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอในร่างกายนะคะ แล้วก็เพิ่มการเต้นของหัวใจถั่งเช่านะคะ ไม่เหมาะนะคะกับคนที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ หรือคนที่เป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังนะคะ ถั่งเช่ามีดีแต่ก็ไม่เหมาะกับร่างกายนะคะ ของคนที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติค่ะ